โอ้ติดละติดละ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยถอยแล้วส่งมา ไปอย่าเพิ่งไปไกล
เดี๋ยวติดข้างหลัง ขึ้นไม่ได้
หายละ
บอกแม่ถอย ได้ไหม อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง หยุดก่อนค่ะ รอแป๊บรอแป๊บ ตรงนี้เป็นช่อง ไม่ได้ไม่ได้ไหลไหล
หยุดก่อนหยุดก่อน
เดี๋ยวเอาให้แปะถอยมา
แปะถอย ดินมากเดี๋ยวยางมันด้าน เอ้ยกันชนหน้าไอ้ที่เกี่ยวมันอยู่ไหนอะ
มีไหม อ่ะ รอพระเอกมาดึง
อ๋ออยู่ข้างนี้ เฮ้ยของแป๊ะยาวกี่เมตรวะ พอ ยาวกี่เมตรวะเนี่ย
ได้ไหม
ฮะ เดี๋ยวไหนวะ บอกแล้วแต่แป๊ะยังไม่ได้ดึงเลยเขาบอกคันนี้มันฟรี
<laughs> เดี๋ยวจะมาเสียเที่ยวต้องดึง
อันนี้มันสั้นเลยโซ่แป๊ะต้องสองเส้นอ่ะ
อันนี้คือร่องรอย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
แกะเลยแหละ
อ่ะนายโยง
มันเกือบจะขึ้นแล้วตอนนี้ป่ะพอมันฟรี
ไม่ได้ตัวนี้ต้องส่งอย่างเดียวไง
ลองเปลี่ยนลายใหม่นะพี่แป๊บนึง
เสียงไป
ไม่ได้วะเพราะตรงนั้นมันสุดตรงนั้นละตรงนี้ก็สูงแล้วเนี่ย
ไปลากไปนิ่มๆดีกว่าปลอดภัย
อ๋อแปะนิดนึงเว้ย
ฮะ
อีกนิดนึง
ถอยมา
ถอยอีกนิดนึง
ตรงเนี้ย ศอกหนึ่ง
เอาก้อนหินน่ะ ไอ้ก้อนหินขาวๆเนี่ย
ศอกหนึ่งศอกหนึ่ง
พอ
เพื่อความชัวร์นะครับ จริงๆ ถ้าดันสู้อีกหน่อยก็ได้ แต่ผมไม่เอานะฮะ กลัวเจ็บครับ
เอา
แต่โยกออกมา เดี๋ยวรถสะบัด
ดึงขึ้นไปนู่นเลย ดึงขึ้นไปหน่อย
ดึงยาวเลยแป๊ะดึงยาวเลย
ผมจอดรอข้างหน้าให้ไปต่อไหมครับหรือให้จอดรอก่อนครับ
จอดรอก่อนก็ได้ครับ ลากยาวแป๊ะลากยาว
โอ้โห ดูดิ
โอ้ยมันเนินมันโหด
ลอยตั้งหลายล้อ ดูดิ แขวนขนาดนี้
พี่ขาวเดินไปไทย ไอ้สุดเนินนั้นอ่ะ แป๊ะดึงสะดุด
เออ
พอพอพอ พอพอพอ
โอเค ปลอดภัย <laughs>
มันถ้า HT อ่ะ ถ้า AT นั่นๆกันมันต่อแล้วไป รถมันแรง
เอาไว้ตรงนั้นก่อน
เฮ้ยเครื่องแป๊ะดีว่ะใหญ่
ข้างหลังใจเย็นนะครับเขาติดรถปูนกันอยู่
จอดอยู่ตรงนั้นก่อนก็ได้ ตรงนั้นก่อน